อยากอัดคลิปแฉ MadamPam มานานแล้วดูนะฮะดูนะครับภาพที่ท่านผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องจริงไม่มีการตัดต่อไม่มีการใช้ตัวแสดงแทนครับ ดูสภาพบ้าน
ทำไม
จัดบ้านภาษาอะไรดู
อันนี้ก็ของรีวิวก็เพิ่งเอามาส่ง
โอ้โหบ้านในฝันของฉันทำไมมันรกอย่างนี้ฮะ
บ้านในฝันของเธอไม่ล็อกก็ไปอยู่ชั้นสามตอนนี้เนี่ยฉันฝันว่าบ้านฉันเนี่ยจะรกขนาดไหนก็ได้มีตุ๊กตากี่ตัวก็ได้ก็จัดตู้ตุ๊กตาไปเรื่อยๆก่อนทำไมขัดขวางอะไรฉัน
ไปทำกับข้าวหิว
หิวอะไรก็ซื้อแล้วไปซื้อพะโล้มาแล้วอะ
ถ้าเกิดเธอไม่ทำกับข้าวแล้วก็ฉันจะเอาพวกนี้ไปขายแล้วเอาเงินไปซื้อข้าวกินพะโล้ที่ซื้อมามันไม่อร่อยฉันอยากกินพะโล้
แล้วทำไมอ่ะที่ว่าน้ำใสๆมันก็พะโล้เหมือนกันอ่ะกินกินไปเถอะจะได้ไม่อ้วน
จะทำไม่ทำ
ฮะ
ฮะจะทำไม่ทำ
อ๋อเดี๋ยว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 อย่านะอย่าทำลูกฉันเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไปทำก็ได้วะอ่ะทำก็ทำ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 อย่านะ
ช้าใช่ไหมช้าใช่ไหมฮะ
<laughs> สำหรับวันนี้เนี่ยหลายคนก็คงน่าจะรู้นะคะไม่ใช่น้ำกินออกไปก่อนลูกอันนี้นะคะเราจะมาทำกับข้าวจะเป็นมังสวิรัติไหมไม่เชิงว่าเป็นมังสวิรัติแต่ว่าเราเนี่ยซื้อกับข้าวมาทำเองในช่วงนี้นะคะนี่แหละสั่งซื้อออนไลน์แบบง่ายๆนี่เห็ดหอมเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่เห็ดหอมสดนะคะเป็นเห็ดหอมแห้งก็เอาไปแช่น้ำก่อนครัวคุณรีมาอีกแล้วนะคะเอ่อคือคุณวิทย์เนี่ยไปกินไข่พะโล้เจ้าหนึ่งน้ำใสเป็นน้ำล้างจานเลยนะคะขุ่นเล็กน้อยถึงปานกลางดังนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องมาทำด้วยความเข้มข้นอร่อยอร่อยสมบูรณ์แบบและก็ต้องปังนะคะเราจะไม่มีเนื้อสัตว์ในมื้อนี้กันไข่ไปซื้อมาจากเซเว่นต้มแล้วอ่ะอันนี้เต้าหู้สำเร็จรูปนะอันนี้คือฟองเต้าหู้และอันนี้คือน้ำพะโล้ที่มีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยอร่อยมาก
เป็นร้านเจ
เป็นร้านเจนะคะแต่ถามว่ามันพอไหมมันคงไม่พอหรอกตอนแรกตั้งใจว่าซื้อมาแล้วแบบเอ๊ะเอามากินแล้วก็ใส่ไข่ใส่แล้วเต้าหู้โอ้ทำไปทำไมน่าจะเจือจางน่าดูอะเราก็เลยซื้อมาอันนี้เป็นหัวอาหาร หัวอาหารอ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงเพิ่มนะคะเอ้ามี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 เต้าหู้มาด้วย อ่าหลังจากนั้นก็เติมน้ำไปค่ะทำคืนนี้กินพรุ่งนี้จะได้เคี่ยวให้อร่อยเดี๋ยวรอน้ำเดือดพอเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เครื่องพะโล้ไปเลยนะคะจะได้ง่าย
เอ้ย
ลูกทำไรอ่ะ
อะไรเนี่ยมา
<laughs> อีหน่วยเอาเหลืองจะบอกอีกอย่างว่าทำไมบ้านรกนี่คือตู้ตุ๊กตาในฝันของ MadamPam นะคะเราก็กำลังจัดอยู่เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ยเราทำอะไรกันบ้างกับตู้ตุ๊กตาใบนี้นะคะเก็บมาเป็นสิบสิบปีตลอดชีวิตนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ
น้องอย่าโดดลงไป
โอ้ยกูได้กินแมวพะโล้แล้ว น่าจะรุนแรง
โอ้โหแค่ลูกแรกก็ไม่ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าต้มเสร็จเนี่ยอย่าแกะเลยเพราะว่าถ้าแกะเลยเนี่ยมันจะชิบหาย
อันนี้เราซื้อไข่เซเว่นเขาต้มมานานแล้วมัน
ต้มมานานแล้ว
มันไม่ได้ชิบหายเพราะแกะเลยมันชิบหายเพราะแกะไม่เป็น
มันอาจจะไม่สวยลูกแรกถือว่าเป็นการทดลองเอออ่ะ ลูกที่สองกูจะรอดไหมเนี่ย ปกติอ่ะ จะเอาช้อนเนี่ยสับแล้วก็กินเลยควักออกมาไม่ชอบปอกไข่เท่าไหร่นะลูกจะทำอะไรอะคะขี้เสือกจริงๆเลย
เหมือนแม่เองเลย
เออขี้เสือกเลยข้างบ้านเขาเชื่ออะไรกูรู้หมดแล้วเออเดินไปเสือกเขาทั่วไปหมด เต้าหู้ไปซื้อที่ตลาดเนี่ยถูกมากแต่ถ้าซื้อที่ในห้างเนี่ยแพงมากแต่ตอนนี้เราไม่ไปตลาดนะคะอ่ะ น้ำไหลอีกเออ
เอ๋ยไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหมเนี่ย
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยรอน้ำเดือดเราก็หั่นไปเราจะหั่นเป็นชิ้นประมาณไหนเราจะหั่นไม่ใหญ่มากนะคะเราไม่เอาลูกเต๋าเราแค่เป็นลูกแตกพอนะคะถามว่าเพราะอะไรน้ำมันจะได้ซึมเข้าเนื้อนะคะไม่หนามากอ่ะนี่ประมาณอย่างนี้ แล้วอันนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้กินเนี่ยประมาณสามมื้อ แต่ดูท่าว่าทำสามมื้อเด็กหมดทุกมื้อ
บ่นอะไรนักหนานี่ฮะ
เออป่วนทุกอย่างเอาล่ะน้ำก็รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้ร้อนแล้วนะคะนี่อยากได้เตาแก๊สมากเลยที่ไหนมีขายบ้างเนี่ยเตาแก๊สเนี่ยแก๊สปิกนิกเนี่ย งงไหมงงไม่รู้อะไรนักหนาอันนี้อันนี้ผงพะโล้นะคะของแม่พลอยนะคะแม่พลอยให้ฟรีเหรอซื้อค่ะอ่ะใส่ผงพะโล้ไป โอนตินปะเนี่ยใส่ไม่ให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะจะได้ทิ้งเครื่องมันก็ต้องถึงคลุกไปก่อนคลุกไปก่อนนี่อร่อยไม่อร่อยด่าอีแม่พลอย <laughs> นะคะน้ำต้องมีความเข้มข้น ถึงเครื่องสองวันถึงจะอร่อยเหมือนกับที่ว่าเขาบอกว่าคนจีนนะเคี่ยว สามสี่ วันเลยนะคะแต่ดูท่าว่าจะเคี่ยวนานขนาดนั้นเนี่ยบูดก่อนไม่ได้แดกนะคะ <laughs> อ่ะและหลังจากนั้นค่ะนี่เครื่องมันต้องหอมจริงๆก็ซื้อมาใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่ไป มีอันเดียวอ่ะมีอย่างเดียวอ่ะ อันนี้มันคืออะไรป๋วยกั๊กเครื่องปรุง เครื่องปรุงของเราก็บอกว่าให้ใส่กระเทียมเจียวด้วยอะไรด้วยนะคะแต่เราไม่ใส่ค่ะเราใส่ นี่ ผงกระเทียมผงรากผักชี เอาสะดวกเอาสะดวกเอาง่ายอบเชยป่นนะคะซึ่งถามกระเทยไปทำไมคะไม่ได้ซื้อเองไม่ได้ทำเองค่ะแต่กูจะใส่มีอะไรไหมนะคะเอาตามมีตามเกิดค่ะแล้วก็รอน้ำเดือดนะคะหม้อนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยเดือดช้ามากเลยอ่ะ เผื่อจะเดือดเร็วขึ้นนะคะ และระหว่างรอ ยังแข็งโป๊กอยู่เลยอ่ะ
แช่ต่อเถอะ
แข็งโป๊กจริงๆกว่าจะได้แดกนะคะพรุ่งนี้ได้กินจริงๆถามว่าเพราะอะไร อืมกว่ากูจะได้ทำกว่ากูจะได้แดกนะคะอ่าใส่เห็ดหอมมันน่าจะอร่อย นี่เห็ดหอมหรืออะไรเนี่ย
แช่ก่อนนะ
เอาแจ้ก่อนแจ้ก่อนใจร้อนกระเทยใจร้อนถามหิวเหรออืมไม่หิวแต่กลัวผัวรอนานและตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วขอปรุงรสนิดนึงด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะมิตรผลแม่บอกว่าใส่น้ำตาลน่ะต้องใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะถ้าไม่ใส่น้ำตาลปี๊บเนี่ยไม่อร่อยนะคะถ้าเกิดว่าไม่อร่อยเราก็ด่าแม่นันทานะคะเพราะว่าแม่นันทาเนี่ยเป็นคนบอกเราเองว่าใส่แล้วจะอร่อยนะคะแม่คงไม่ <laughs> อ่ะปรุงรสนิดนึง น้ำตาลปี๊บหรืออะไรเนี่ยแข็งโป๊กขนาดนี้เนี่ยโอ๊ย แข็งเป็นยางรถยนต์เลยอ่ะ อ่ะใส่ได้แค่นี้ก่อนละกันอ่ะพอหลังจากนั้นนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้คราวนี้เราจะไม่พลาดอีกต่อไปซีอิ๊วดำใส่ไปเลยค่ะดำแน่นอนนะทำไปเลยค่ะ ไข่นิโกรนะ คนค่ะนิดหนึ่งให้มันละลายก่อนให้มันละลายรสชาติจะได้เข้าเครื่อง นะคะ สำหรับใครที่ถามหาถั่วเขียวอยู่นะคะถั่วเขียวสวัสดีครับสวัสดีคนดูหน่อยเดี๋ยวนี้กลับบ้านมาคุยเก่งค่ะพูดเก่งน่ารัก
เขียว
เขียวครับนั่นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนั่นนั่น เติมน้ำหน่อย
หลังจากที่เมียผมชิมไปเมื่อกี้ผมว่าแววกินไม่ได้มาอีกแล้ว
ไม่ต้องสงสัย
ดูทำไมมันเหนียวอย่างนั้นล่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะดู ตักทิ้งหน่อยตักทิ้งหน่อย
เนี่ยสูตรพิสดารเป็นยังไงล่ะสารภาพกับท่านผู้ชมไปสิว่าไอ้น้ำพะโล้ที่อยู่ในตู้เย็นที่ค้างเอาไว้นั่นคือน้ำพะโล้เมื่อเจ็ดวันที่แล้ว
สามวันเองสรุปเมื่อกี้เหนียวเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ใส่น้ำตาลแล้วมันไหม้อยู่ที่โค ที่ก้อน อ่ะตอนนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ทำอาหารเป็นนะครับผมอยากทราบว่าไอ้ฟองที่มันผุดๆอยู่เนี่ยครับมันมันปกติไหมอะครับ
ค่ะ มันไม่ได้บูดค่ะมันเป็นปกติ
ฉันว่าเธอใส่ผงอะไรสักอย่างเยอะเกินไปแน่ๆเลย
ไม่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 อาจจะใส่เยอะจริงนั่นแหละไอ้ผงไอ้เนี่ยโลโบเนี่ยไอ้ผงไม่ใช่โลโบอ่าอะไรนะ
แม่พลอย
แม่พลอยแม่พลอย
ใส่เยอะไปหน่อย
อ่าแล้วพอหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำไปแล้วนะคะเมื่อกี้อ่าเราก็ใส่เต้าหู้ไปเลย นะคะแล้วก็ปิดฝาต้มรอเดือดเขาบอกว่าต้มเป็นชั่วโมงแต่ตามร้านอ่ะที่เราไปเห็นน้ำใสๆเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าอาจจะประหยัดด้วย
อาจจะเข็ดที่ใส่เยอะเกินไปแบบเธอ
<laughs> ไม่ใช่เขาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะแบบต้องรีบทำขายอะเออกูน่าจะคิดถูกแล้วแหละ อ่ะแล้วหลังจากนั้นเห็ดกูล่ะโอ้ยกว่าจะได้แดก อืมใส่แม่งก้อนใหญ่
เออ ไม่หั่นล่ะ
ๆฮะหั่นไม่ออกอ่ะอันไหนใหญ่ๆกูใส่ไปเลยเนี่ยอ่ะ
โอ้ตาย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 
อืม อ่ะไม่นิ่มก็ให้มันรู้ไปอ่ะ อันนี้เล็กๆอ่ะใส่ไปเลย
ใช่ว่า พอแล้วเถอะพอแล้วเถอะ
ทำไม
กลัวกินไม่ได้แล้วเสียดายเห็ด
หรอกินได้สิต้องกินได้
และอีหนังนี่นี่มันอะไรของมันเนี่ยเล่น
ด้วยความหวังด้วยความหวังกลัวแม่เบื่อกลัวแม่เบื่อหาอะไรแหละ ทุกคืนเลยนะแพมแบบว่านั่งเล่นตุ๊กตาอยู่อีนี่ก็จะ นั่งอยู่แต่ตรงนี้อ่ะอันนี้อันนี้ก็แช่ไว้ก่อนรอให้แบบว่ามันนิ่มแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยทำมื้อหน้านะคะเขาบอกว่าให้ต้มไว้หนึ่งชั่วโมง จะระเบิดก่อนไหมเนี่ย และตอนนี้นะคะเราก็ใส่เต้าหู้ทอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่ว่าทอดเป็นเรื่องเป็นราวแบบอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเป็นเต้าหู้สำเร็จรูปนะคะมันเขียนว่าเต้าหู้ทอดแต่ไม่รู้ไปทำอะไรมานะคะอาจจะทอดน้ำเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งรอไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณวิทย์เนี่ยมาเป็นหนูทดลองชิมนะคะรอหนึ่งชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะและก็ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าให้อร่อยเนี่ยไข่จะสีเข้มกว่านี้นั่นก็คือไข่ของ <laughs> ไม่บอกนะคะตอนนี้เนี่ยพร้อมชิมได้แล้วนะคะคุณวิทย์ขา
จ๋า
กินข้าวสักจานไหมคะ
อิ่มแล้วจ้า
อ่ะงั้นปิดปิดเลยค่ะปิดรายการค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ชิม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 ตัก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 
ฮะ คือเราอะตั้งใจทำเพราะอะไรหลายคนก็คงยังไม่รู้นะคะว่าเราไปบนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าน้องถั่วเขียวกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเราจะไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยทั้งหมดหนึ่งเดือนนะคะโอเคตอนนี้เนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยอ่ะต้องให้คุณวิทย์ชิม แน่เห็นไหมบอกไว้เลยว่าหม้อนี้เนี่ยกำลังน่าทานมากหอมมากหอมที่สุดเพราะไม่ได้เปิดหน้าต่างเลยค่ะ <laughs> ตามนี้คุณวิทย์ขาพร้อมไหมคะที่จะทาน
จ้า พร้อมจ้ะ
อ่ะ
ร้อนจีเลย
ร้อนจีใช่ไหมเอางั้นก็ไว้ให้เย็นก่อนสิคะแล้วก็พรุ่งนี้เข้ามากิน พรุ่งนี้เย็นค่อยกินค่ะ ซดแต่น้ำก่อนก็ได้
อืม
จินตนาการหน้าไม่ถูก คือ
อืมอร่อยหวานหอม
สรุปหวานอย่างเดียว
หอมเครื่องเทศ
อ่า
ไม่ร้อน
อ่า
อืมนึกว่าจะเจ๊งแล้วแล้ว
<laughs> สรุป mission วันนี้ผ่านไหม
ร้อน
ถามว่าผ่านไหม
ผ่านครับอร่อยมากแต่ร้อนมาก
เอาก็เพิ่งทำเสร็จก็กินพรุ่งนี้เย็นอ่ะเย็นพอดี
อืมตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเออพอกินปุ๊บนี่เป็นพะโล้ที่อร่อยมากครับ
นะคะก็ลองเอาไปดูแล้วกันนะสูตรนี้เนี่ยอันนี้คือบอกไว้เลยทำพะโล้ครั้งแรกนะคะคุณวิทย์ขาคุณวิทย์เนี่ยเป็นตัวเสี่ยงมาหลายเมนูแล้วนะคะ
อืมอร่อยต้องขอบคุณนะครับน้ำพะโล้ต้นคั่วที่ MadamPam ซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ
ค่ะเพราะอะไรคะหมดค่ะก็เลยขอซื้อน้ำเปล่ามาก็แถมมา
เออ ถือว่าอร่อยมากครับอร่อยกว่าที่จินตนาการเอาไว้นี่เผื่อใจไว้แล้วนะว่าจะกินไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
งั้นปิดรายการเลยค่ะ
จ้า
และต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นเวลาทานอาหารของเราแล้วกันนะคะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับเมนูอาหารที่เราจะทำกินกันปกติเราจะซื้อกินนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราทำกินเองกันอยู่บ้านนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ
ส่วนตู้ตุ๊กตาเนี่ยรอจัดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยรีวิว อืม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย